สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับช่องของเจน Single Mom Mindmaster อีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนจะมาแบ่งปันหัวข้อแนวคิดนะคะ เกี่ยวกับทางด้านความรักเหมือนเดิมค่ะ ความรักสายฝอนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ในช่องของเจนนะคะ ช่องของเจนจะเป็นช่องที่ให้ข้อมูลแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาทางด้านความรักรักระยะทางไกลนะคะ แล้วก็จะมาถ่ายทอดความรู้เทคนิควิธีการรวมถึงประสบการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับงานอาชีพอสังหาริมทรัพย์ค่ะเพื่อนๆ หากถ้าสนใจลักษณะการถ่ายทอดเนื้อหาแบบนี้นะคะ ติดตามกดติดตามในช่องของเจนไว้ด้วยนะคะ ทุกๆสัปดาห์เจนก็จะนำคลิปวิดีโอดีๆนะคะ มาแบ่งปันข้อมูลความรู้ให้กับเพื่อนๆค่ะ ทำอย่างไร ให้เราได้เจอผู้ชายดีๆนะคะ ทำอย่างไรให้เราเจอฝรั่งที่ดีๆนะคะ ลองมาฟังกันดูนะคะว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะทุกคน ที่เราผู้หญิงต้องมีนะคะจำเป็นมากๆค่ะ ความฉลาดทางด้านอารมณ์ค่ะทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะ เก่งหรือมีหน้าที่การงานที่สูงนะคะ มีเงินเยอะ นะคะ มีฐานะดี ก็ไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ และจุดอ่อนของผู้หญิงก็คือ emotion นี่แหละค่ะ การ control อารมณ์ของผู้หญิงส่วนใหญ่จะตกไม้ตายตรงนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าผู้ชายดีๆนะคะ ผู้ชายที่ high profile ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกค่ะ และก็เลือกมากด้วยนะคะสำหรับผู้หญิงที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเขาสำหรับผู้หญิงที่จะมาเดินเคียงข้างเขานะคะ ตรงนี้สำคัญมากค่ะ แล้ว อันนี้คือเกิดจากสถิตินะคะที่เขาสำรวจมานะคะ จากหนังสือของต่างประเทศนะคะ การควบคุมอารมณ์ของผู้หญิงค่ะ คือจุดหนึ่งนะคะที่เป็นเสน่ห์และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายตัดสินใจเลือกผู้หญิงคนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหากถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราต้องฝึกค่ะ ฝึก control อารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะ ฝึกควบคุมอารมณ์ของตัวเอง อย่าใช้นิสัยที่ กระหน่ำ summer sale กระหน่ำ message กระหน่ำแชทเวลาเขาไม่ตอบแชทนะคะ ตรงนี้ที่เจนได้ยินได้ฟังมานะคะ แม้กระทั่งกับเพื่อนตัวเองนะคะ ก็เป็นนะคะ ไม่ได้ดั่งใจก็กระหน่ำรัวๆนะคะ ไม่ได้นะคะ ต้องหยุดพฤติกรรมไม่ดีไม่ดีนะคะ โดยการไปฝึกสติค่ะเพื่อนๆ ฝึกดูจิตตัวเอง ดูความคิดตัวเองนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ ลองย้อนคลิปของเจนไปดูนะคะ ว่ามันจะมีวิธีการฝึกยังไงนะคะ ในเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์นะคะ เราต้องฝึกค่ะ หากถ้าเราอยากได้ผู้ชายดีๆนะคะ เพราะเขาวัดผู้หญิงกันตรงนี้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสอง นอกจากเราจะต้องมีความฉลาดทางด้านอารมณ์แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนานะคะ เราจะต้องดูแลตัวเองค่ะเพื่อนๆ ดูแลตัวเองให้เป็น นั่นหมายความว่านอกจากความสวยความงามรูปร่างของเราแล้วเนี่ย เราจะต้องมีอาชีพเป็นของตัวเองค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือสำคัญนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีสามีรวยขนาดไหนนะคะ หรือสามีไม่ต้องการให้ทำงานนะคะ แต่คุณค่าของผู้หญิงอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ อยู่ตรงที่ผู้หญิงมีรายได้ ผู้หญิงมีงานทำ คุณค่าที่เกิดจากตรงนี้ล่ะค่ะ มันจะเป็นข้อต่อรองให้กับผู้ชายที่ดีๆ ผู้ชายที่ ไฮโปรไฟล์เนี่ยแหละค่ะ มองเราเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่านะคะ แล้วเราก็จะใช้ข้อนี้เนี่ยแหละค่ะ สามารถต่อรองกับหนุ่มๆของเราได้นะคะ ผู้ชายหรือหนุ่มฝรั่งที่ ไฮโปรไฟล์ แน่นอนค่ะว่าเขาต้องทำงานนะคะ เขาต้องทำงานหนัก เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีคุณค่าในสายตาเขาส่วนใหญ่ก็คือผู้หญิงต้องดูแลตัวเองเป็นนะคะ ผู้หญิงต้องให้ข้อคิดหรือให้คำแนะนำเขาได้นะคะ ตรงนี้แหละค่ะ อันนี้ก็คือส่วนสำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ฝึกค่ะเพื่อนๆ หากถ้าเราต้องการจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศให้มองณขณะนี้เลยนะคะ ว่าเราไปอยู่แล้วเราจะทำมาหากินอะไร เราจะเลี้ยงตัวเองรอดได้อย่างไร เราอย่าหวังแต่พึ่งผู้ชายนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนค่ะ วันนี้เขาเลี้ยงเราได้ แต่วันข้างหน้าเราไม่รู้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีอาชีพเป็นของตัวเอง มีรายได้เป็นของตัวเองค่ะเพื่อนๆ อีกข้อหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นอกจากเราจะเป็นผู้หญิงที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์ มีเงินใช้เอง มีรายได้เป็นของตัวเอง มีอาชีพเป็นของตัวเอง ดูแลตัวเองเป็นแล้วเนี่ย อีกจุดหนึ่งที่สำคัญค่ะเพื่อนๆ ต้องเป็นคนที่มีความรัก คือรักตัวเองเนี่ยค่ะ เป็นคนที่เป็นความรักค่ะเพื่อนๆ <laughs> เป็นความรัก เป็นความรักหมายความว่าอย่างไร เป็นความรักหมายความว่า เราต้องเป็นความรักอะค่ะ ไม่ใช่รอให้เขามารักเรา รอให้เขามาทำนู่นทำนี่ให้ นะคะ ก็คือกลับกัน เราเป็นความรักหมายความว่าทันทีที่เราเกิดความรู้สึกว่าเราเป็นความรักเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกข้างในของเราก็คือ เรารู้สึกที่อยากจะให้ เพราะเราเป็นความรักถูกไหมคะ เราก็อยากจะให้เขา อยากจะให้เขามีความสุข อยากจะให้เขาสบายใจ ตรงนี้แหละค่ะ เรียกว่าการที่เราเป็นความรักนะคะ การที่ทำไมเราจะต้องฝึกให้เราเป็นความรัก เพราะว่าเราจะได้รู้สึกอิ่มและเต็มจากภายในของเรา และเราก็ไม่จำเป็นต้องรอ คนของเราหรือผู้ชายมาให้ความรักเรา เมื่อเราเป็นความรักได้นะคะ เรา เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่มีความสุขตัวเรานะคะ มีความสุขก่อนนะคะ พอตัวเรามีความสุขแล้วเนี่ย เราก็อยากจะให้คนอื่นมีความสุขนะคะ อันนั้นมันก็คือสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นผลพลอยได้ แต่สิ่งที่จะได้รับ จากตัวเราก็คือพลังที่เกิดจากข้างในของเราเนี่ยแหละค่ะ หากถ้าเราเป็นความรักนะเพื่อนๆ เราก็จะรักตัวเองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีอยู่สามส่วนนะคะ ว่าจะทำอย่างไรถึงจะเจอผู้ชายดีๆนะคะ ก็ มีสามส่วนนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปฝึกฝนกัน สำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีมากกว่านี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่ไล่ไล่มานะคะ ว่าอันไหนสำคัญที่สุด อันไหนสำคัญรองลำดับลงไป อันนี้ก็แล้วแต่ข้อมูลของแต่ละคนแต่ละสำนักนะคะ ข้อมูลของเจนอันนี้นะคะ เกิดจากสิ่งที่เจนเรียนรู้นะคะ เกิดจากประสบการณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เกิดจากตำรานะคะ ที่เจนไปศึกษาหาข้อมูลมานะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ สำคัญเลย อีโมชันของตัวเองนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็พยายามทำให้ตัวเองมีคุณค่านะคะ แล้ววันหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ก็จะเจอผู้ชายที่ดีๆ ที่เหมาะกับคุณนะคะ ผู้ชายที่ ไฮโปรไฟล์ ดูแลคุณได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ